ลุงเอาผักมาขายนี่เขาปลูกผัก ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน มีความขยันสักอย่างหนึ่งเราก็หาเลี้ยงตัวเองได้แล้วคุณย่าทีเจมาแล้วย่าทีเจ
ปลานี่ไปทำปลาเกลือก่อน
รถแรกแจกแถมเลยย่าทีเจ
เอาไปทำปลาเกลือก็ดีนะคะ
เออก็ยังสดๆอยู่นะเพื่อเอาขึ้นตอนบ่ายนะแต่ว่ามันมาช้าตลาดช้าไปหน่อยนึง ใช้เครื่องน็อกเลยมันก็โอ้โห ปลาสดๆ
แปลว่าสูบน้ำแห้งใช่ไหม
อันนั้นปลาชะโดตัวใหญ่ๆนะปลาชะโดนะ
ปล่อยน้ำไว้เยอะๆ เพราะว่ามันร้อนจัดอย่างเงี้ยมันจะตาย มุดน้ำมุดที่โคลนตาย
เอาปลาชะโดไปต้มใส่ใบกัญชาซะหน่อยก็โอ้หอมอร่อยแซ่บแซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว
ตายไม่นานค่ะทำปลาเกลือก็ได้หรือทำต้มก็ได้นะคะน่ะ
เออ ย่าที่เจมาซื้อปลาไป ทำปลาเกลือก็อร่อย ปลาช่อนก็ยังสดอืม ช่วยซื้อหน่อยครับคุณป้าโอ้โหกินแล้วโอ้โหอายุมั่นขวัญยืน ยิ่งกินยิ่งอายุยืน ปลาช่อนน่ะปลาปลาหมอก็มีปลาช่อนก็มี แต่ช่วงนี้ปลาไหลขาดตลาด
ปลาไหมคะ ปลาก่อนได้จ้า
ปลาตะเพียนก็มี ตะเพียนนี่ปิ้งหอมแต่ก้างมันเยอะก็ค่อยๆระวังเอา อืม ย่าดีเจปลาทำปลาเกลือทำปลาเกลือแดด ปลาแดดเดียวนะอร่อย
เอามีไม่มีผ้านะ มีผ้าไหม
ผ้าอะไรล่ะผ้าเช็ดมือมีมีแต่เสื้อเขา เขาเตรียมมาด้วย
ไหมคะ ค่ะ
ใส่เกลือ เหมือนจะหมอยาอยากกิน อยากกินปลาหมอชาวบ้านอะไรประมาณ
ช่วยซื้อปลาหน่อยครับปลาช่อนก็มีปลา
สองโลครึ่งใช่ไหม
ปลาหมอเทศก็มี
แปดสิบก็สองร้อยดิ
ปลาตะเพียนเราไปไหนเอาปลาตะเพียนมาขายหน่อยดิ
โลละแปดสิบอะโลครึ่งใช่ไหมสองร้อยพอดี ตอนมา มีแต่ถอนไหม
ปลาไหมจ้าโลละสามสิบค่ะ
สูบบ่อเออสูบตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเพิ่งเอาขึ้นบ่อได้เมื่อเช้าเนี่ยเออเมื่อตอนบ่ายเนี่ย
แต่เมื่อเช้านี้ก็ปลาเยอะอยู่
ปลาเยอะแยะเลย
ไม่มีปลาที่แกต้องการ
แม่แม่ปลาหมอบอกก็ได้เอาสองโล
ขอบคุณครับ
ตลาด เอาเหรอ ไปบอกพ่อบางที
ดูก่อนได้
ใส่เกลือ
ปลาไหมคะ ถุงละสามสิบบาทค่ะ เอาน้ำ ล้นน้ำมาล้างมือนะมีบ่ในในรถอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ปลาไหมจ๊ะ ปลาไหมคะ
ซื้อผักด้วยซื้อปลาด้วย กินแล้วอร่อยแซ่บแซ่บเหมือนกัน
โลละสามสิบบาทค่ะ